เขามันเลี้ยงกล้วยเนี่ยเอิ้นว่า
ว่าฉีดจังไหนฉีดจังยา
โอ้โหวันนี้
ซื้อจะตอมจากรถแข็งมาแล้วเนี่ย
โอกาสพิเศษอีกวันหนึ่งในรอบสิบสองวัน
ไม่หมดจะตอมเนี่ย
กลับมาบ้านในช่วงกรณีเฉพาะกิจ
เขาไม่ให้เพื่อนให้สองให้น่ะ สามให้สามให้น่ะ
นะครับ
หนึ่งสองสามให้น่ะ
ร่วมส่งปู่สมดี
น้องนั่นก็ซื้อของยายตอบลงมาหน่อยป่ะ
อ๋อที่ว่าจะว่ามันติดหอยไปนะ
เออซื้อของยายตอบ
กับ
โอ้
สวรรค์
เนี่ยเขาให้มันได้ยังเสีย
แล้วก็มาดูนา
เออมันว่า
อันนี้แถวนี้กูว่านี่กุ๊กเนี่ยให้น่ะ
พี่ชายชื่อสุนทร
มันบอก
วันนี้พี่สาวชื่อ
อันนี้บอกแม่นว่านน่ะ
มาถามหมด
มันว่านที่หลายน่ะเห็นว่ามันถอกห้องน้อยน่ะ
สาคร และก็นิพาพร
เห็นว่าเนี่ยเอิ้นว่าเขามันเลี้ยงกล้วยเขาเอิ้นน่ะมันเลี้ยงกล้วยแล้ว
โอ้ ว้ยมันพร้อมสิเกี่ยวแล้วบ่นี่
มันพร้อมที่เจ้าแล้วอีกอาทิตย์หนึงพอเจ้าแล้วเขาเนี่ย
เด้ เลี้ยงกล้วยวะเด้ โอ้
เออประสบการณ์เนาะเจ้าของกันจังว่าจักปีแล้ว
มันเป็นได้เลี้ยงกล้วยวะ โอ้โหนี่
มันเสียคำพอแจมันน่ะ
เออก็ให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวของเจ้าของ
โอ้ยเจ้าสัวน้องบัว
เดี๋ยวก็ค่อย
เขาอะนะ
เจ้าสัวน้องบัวนี่แหละครับทายาท
นั่นดอกมันค่อยรู้จักเฮ็ดไปดอกมีมีประสบการณ์
เพื่อย่างไปบ่ย่างไปย่างไปเหลียวเบิ้งอยู่พ้นหรอไป
แน่นอนแน่นอน
มันไม่ได้ตัด
โพน
นี่แหละครับ
หญ้า
หยัง
ภาษาครมาดูนาสุนทร
พอละ
จากสวนจากคุณหอยบ่จากพ้นมาได้พ้นแดนยาหอมบ่
ส่วนบางออนไม่มา
เกี่ยวจักมือน่ะแม่นที่ว่า
ส่วนนิพาพรก็เกี่ยวหญ้าให้
แต่เขาอ่ะ
เอารถเกี่ยวเกี่ยวจักมือละ
งัว
อันนี้บอกแม่นมันบ้านสองกระสอบ
มันจะยังหะไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันได้ห้องเขาตัวนี้ไหม
บ่บ่บ่ต้องไปก็ได้ดอกแค่รับ
โอ้
ไปว่าไปพ้นควายแดนยาหอมบ่ล่ะบ่
สุดยอดแล้ววะ
บ่ล่ะพ้นควายแดนยาหอมบ่
โอ้ มันคนละเรื่องกับนายายติ๋วเลยวะ
คนละเลี้ยง
โอ
เออ้
อยู่นี่มันเห็นต้นเขาแล้ววะอยู่พุ่นมันเห็นต้นหญ้าต้น
เออ
โอ้
ปีหน้าเอาไหมเด้อแม่น
อันเนี้ย
สุดยอดเลยนะแม่น
น้ำ
อันนี้ ให้เนี่ยพอว่านนี่น่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเอาไหมปีหน้าเอาไหม
วันเป็นอย่างวันมาสามเบิดกาว่ามัน
นั่นน่ะ
บ้านว่ามันอาดีๆเลยเนี่ย
วันเบิดว่ามันวัน
<laughs> โอ้ให้พ่อมึงได้โม่เนี่ยแม่น
อันนี้มันว่านเห็นว่ามันว่านที่ไหนอ่ะ
เออ เออ
อืม
ว่านที่ไหลขอขอบห้องน้อยป่ะเนี่ย
เออ
แล้วก็ล่มพอมันว่านที่ไหลอ่ะ
นั่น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 เห็นบ่เห็นบ่
เป็นยังได้ประสบการณ์ปีนู้น
ประสบการณ์นะประสบการณ์นะ
ประสบการณ์
มันได้สู่คนมีประสบการณ์โม้ประสบการณ์เองเด้
อันนี้พอว่านเนี่ยมันพอดีมันจะห้องง่ายๆเนี่ยเห็นืว่าเนี่ย
อ มโอ้ตอนนี้กี่เอามาผู้เราตัดกล้วยอยู่
เนี่ยเขาเฮิรนเขาเลี้ยงกล้วยมาเยอะ
ก็ไปหักข้าวโพดอยู่ทั้งโน้นหมุนเอา
เขาเลี้ยงกล้วยอีกอาทิตย์นึงก็พอเจ้าแล้วเนี่ย
แม่นเอ้ย
อาทิตย์กว่าเนี่ย้
โอ
โน้นโน้น
ตั้งแต่กี้
เอาน้ำออกให้หมด
โน้น
หลังวันที่สิบห้าเลย
โน้น โน้นกกข้อ
เลี้ยงออกให้หมด
โน้น
เออน่ะโน่นนั่นแหละ
มองหัน ที่ปลูกกล้วย เออ
โน้นใดของอีแม่ที่ยังอยู่นะ
ของกินบ่อึด นั่นละโน้นเป็นแปลนนี่ละ
เวลาโน่นนี่แหละแม่น
มองเป็นแปลนนี่เตี่ย
โน้นเป็นแปลนนี่ละ
เออแม่นหมดเลยนะ
เออที่ว่าเล่าไว้เป็นนั่นโผผีแล้วนะ
โอ้
อันมองอันใดที่ให้พ่อเธอ
โอ้
ดอกทั้งพี่
ล็อกทั้งพี่เตี่ย
เออ
เออ
แน่นอนแท้วะ
โอ้มองเป็นแปลนนี่ของของอีแม่เล่าไว้
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อืม
ไอ้หน่อยมันยังวะหน่อย
อีกสิบมือก็ได้เกี่ยวทุนวะนะเจ้าสวนน้องบัว
เขาเอิ้นว่าเขาเลี้ยงกล้วยน่ะเอิ้นเขาเลี้ยงกล้วยแล้ว
ฮะ เลี้ยงกล้วยท่านว่า เลี้ยงหน่อไม้บ่มีเจ้าวะมีแต่เลี้ยงกล้วยอย่างเดียวเจ้าวะ
ตอบเลยน่ะ
โอ้ สุนทรน้องสาคร
อันนี้ว่างเปล่าอยู่น่ะ
เด้เป็นแปลนนั่นเด้
สาครน้องนิพาพร
เออมองเป็นแปลนนะมองอันเนี่ยเป็นป้านะของไอ้ซ้อนนะ
โอ้โห น้องอีกคนชื่อบังอ่อน
นั่น
อ่าเดี๋ยวป้าสั่งของไม่ถึง
โอ้ โอ้
เขามาเมา
น่ะ
สละอ่อนนะบัด
ไปแค่นึงเลยนะเขาตัดมาหมดเนี่ย
อ่าปกครองจองก็จะใช้แล้วก็พัชนีนี่เด้อ
เอาแล้วมองใดสระที่ว่าของพ่อเธอ
บัดนี้เด้อ
ก็นั่นแหละโน้นนั่นแหละ
เป็นแปลนน่ะนะ
เออเออเออมาเบิ่งเขาเด้อสูจะเถียงกันเด้อ
เออมองไว้หน่อยออกมามาเยอะนะ
เออ
เออ